สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรธันวานา
อืม
วันนี้จะมานำ เอ้ย วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่อง
อืม
สรุปบทเรียนภาคฤดูร้อน
อืม
จัดทำโดยสามเณรธันวานาพันธ์ เสนอโดยพระมหา Chaithanom ชยธัมโม
อ่าเอาบอกซิว่ารายงานของเนนี่ประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ยเล่มนี้
ปกนอก
อ่าเปิดไปปกนอก
ปกใน
ปกใน
คำนำ
คำนำ อะไรอีก
สารบัญ
สารบัญ
เนื้อหา
เนื้อหาโอเคผ่านไป เนื้อหาเนื้อหาเยอะไหมเนี่ยโอ้เนื้อหากี่หน้าเนี่ย เนื้อหาหลายหน้าอยู่นะเนี่ย เนื้อหามีคำอะไรต่างๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอีกอันนี้คืออะไรเนี่ย
สรุป
อ๋อมีสรุปอืม สรุปหกเจ็ดบรรทัดกำลังกระชับและนี่คือ
อ้างอิง
อ้างอิงคือ บอกที่มาและนี่คือ
ภาคผนวก
ภาพผนวกโอ้มีภาพด้วยอืม และนี่คือ
ปก
ปกอืมปกหลังอ้าวบอกซิว่า ในแต่ละส่วนอย่างเช่นส่วนปกเนี่ยระบุอะไรไว้บ้าง
รายงาน
ในงานระบุอะไรปกเนี่ย
เรื่อง
เรื่อง
จัดทำโดย
อ่า
เสนอ
จะทำโดยนี่คือผู้ผู้จะทำเนาะเสนอก็คือเสนอต่ออาจารย์ท่านใด เอ๊ะบอกวิอะไรเนี่ย
ราย วิธี
วิอะไรวิชา
วิชา
อ๋อบอกวิชา
วิชา
แล้วก็บอกสถาน
สถานที่
สถานที่ก็คือทำที่วัดมัชฌันติการามหรือเป็นรายงาน ของวัดมัชฌันติการาม แล้วก็บอก
ปี
ปีปีที่ทำทำปีไหนเนี่ย
สองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อันนี้คือส่วนของ ปก
ปกนอก
นอกปกใน ยังไม่ได้ระบุอะไรเลยไม่เป็นไร ต่อไป
คำนำ
คำนำนี้บอกอะไรบ้างระบุอะไรไว้บ้างเนี่ย
รายงานเล่มนี้มา
อ่าระบุอะไรบ้าง
ระบุ ระบุว่ารายงานเล่มนี้มีอะไรบ้าง มีประโยชน์อะไร
อ่ามีอะไรบ้างมีประโยชน์อะไรมีวัตถุประสงค์
ประสงค์
วัตถุประสงค์ของรายงานเล่มนี้ใช่ไหม แล้วก็อะไรอีก ความสำ
ความสำคัญ
ความสำคัญของรายงานหรือเนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ย่อๆมาแล้วก็บอกถึงขอบ
ขอบเขต
ขอบเขตของ
รายงาน
รายงานเป็นต้นนะซึ่งบางครั้งก็อาจจะบอกมากกว่านี้เช่นบอก ผู้ที่ให้คำปรึกษาหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าเราบอกแค่นี้ก็ได้ละ ครับนั่นเนี่ยคืออะไรครับ
สารบัญ
สารบัญนี่บอกอะไร
บอกหน้า
หน้าของ
หน้าของเนื้อหา
หน้าของเนื้อหา เช่นเราอยากจะรู้ว่า โอ้บทที่หนึ่งอยู่หน้าไหน บทที่สองที่สามที่สี่อยู่หน้าไหน เราก็มาดูที่ ที่ไหน
สารบัญ
มาดูที่สารบัญ แล้วต่อไปคือเนื้อหาที่เน้นบอก ส่วนของเนื้อหานี่จะบอกด้วยบทนำ แต่นี้ไม่มีบทนำ ไม่เป็นไรก็เข้าสู่
บทที่
บทที่หนึ่งเลย บทที่หนึ่งนี่อะไรเนี่ย
ภาษาแนะนำตัวเป็นภาษา
อันนี้ทำตัวเป็นภาษาอังกฤษ พูดได้ไหม อ่านได้ไหมเนี่ย
ได้
อ่าลองอ่านดูสิ
Good morning, everyone. Let me introduce myself.
อืม อืม
My name is Thandawan Rapan. My nickname is Gop.
อืม
I'm studying at Machandikaram School. I'm studying in grade four. I live in Bangkok. I live with my parents. I have a sister. My hobby is playing football. My favorite sport is football. Thank you.
โอเค อันนี้คือบทที่หนึ่งถูกไหม ต่อไปเป็นบทที่
สอง
บทที่สองศาสตร์อะไรเนี่ย
ศาสนพิธี
ศาสนพิธี โอ้ มีคำสมาทานศีลสิบนะที่เน้นท่อง แล้วมีคำบู
คำบูชาพระรัตนตรัย
เอ่อ คำบทสวดมนต์ต่างๆเนาะ มีคำ
กรวดน้ำย่อ
กรวดน้ำย่อ
คำถวายสังฆทาน
สังฆทาน และนี่คือ
สรุป
สรุปก็คือสรุปเนื้อหาทั้งหมดให้กระชับ แล้วก็บอกอะไรอีกเนี่ย
อ้างอิง
อ้างอิงเนี่ยก็ต้องบอกตรงนี้ด้วยว่า ไปเอามาจาก
เว็บไซต์ไหน
หนังสือเล่มไหนเว็บไซต์
ไหน
เว็บไซต์ไหนบอกชื่อผู้แต่งหรือชื่อผู้เขียนบทความหรือชื่อผู้เขียนหนังสือนั้นนะแล้วก็บอกพศหรือหรือปีที่เขา
เขียน
เขียน แล้วก็บอกชื่อ หนังสือหรือชื่อบทความ แล้วก็บอกวันที่ที่สืบ
ค้น
สืบค้น อันนี้ไปสืบค้นวันไหนครับ
วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ๋อ อันนี้จากเว็บไซต์ไหนก็บอกมาหมดเนาะ อ้างอิงบอกให้รายละเอียดดี และนี่คือ
ภาคผนวก
ภาคผนวก ภาคผนวกจริงๆจะประกอบไปด้วยพวกเอกสารที่ติดต่ออะไรต่างๆ เป็นภาคผนวกกภาคผนวกขอแต่นี้เราทำแค่ภาคผนวกแบบเล่นๆย่อๆไป ไม่ต้อง ขนาดนั้น เอาแค่รู้ว่ามีภาคผนวก ใส่อะไรมาในภาคผนวก
ใส่รูป
รูปภาพที่
บรรพชามา
บรรพชามาก็คือที่เกี่ยวข้องกับ รายงานเล่มนี้นะครับ แล้วก็มี
ปกหลัง
ปกหลัง โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรับไว้ตรวจ
กระผมสามเณรพัชรพล โพธิพันธ์ จะมานำเสนอ เรื่อง เรื่องสรุป สรุปบทเรียนภาคฤดูร้อน ก็
เป็นรายงานหรือเปล่า
เป็นราย เป็นรายงาน
อ้าวไหนบอกซิรายงานเอาทำอะไรมาบ้างประกอบด้วยอะไรบ้าง
ปก ปกใน เอ๊ะ ปกนอก แล้วก็ปกใน คำนำ สารบัญ ก็บทเรียนที่หนึ่ง เนื้อหาที่หนึ่ง เนื้อหา สรุป ก็อ้างอิง ภาพผนวก แล้วก็ รูปภาพ ก็ปกหลัง
อืมแล้วมีอะไรบ้าง แต่ละอย่างบอกอะไรเอาปกเนี่ยบอกอะไร
ปก
ระบุอะไรไว้
ระบุเรื่อง
เรื่อง
ก็จัดทำโดย
จะทำโดย
เสนอเสนอ
พี่เคยดูแล้ว
เสนออาจารย์ผู้ผู้รับผิดชอบ
วิชา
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 บอกอะไรมาน่ะ
วิชาแล้วก็
วิชาอะไรอีก
ระบุ
ระบุอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ สถานที่
ของ
คุณอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะเนี่ย
ระ เมื่อผมอ่านระบุรายการไม่ออกครับ
แล้วเนี่ย ระบุอะไรอีก
ระบุ ปีที่ทำ
อืม
มันจะต้องเด็ก
ปก
เนี่ยปกนอกต่อไป
ปกนอก ปกใน
อืมปกในยังไม่ได้บุอ่ะต่อไปอะไรอีก
คำนำ
คำนำบอกอะไร
คำนำ วัตถุประสงค์
อืม
ความสำคัญ และ และขอบเขต รายงาน
อืมวัตถุประสงค์ทำเพื่ออะไร
เป็นต้น
นะความสำคัญของ การทำรายงานเรื่องนี้ แล้วก็ขอบเขต
และ ขอบเขตรายงานเป็นต้น
การรายงาน เป็นต้น ซึ่งบางที่เขาก็ระบุมากกว่านี้นะ แต่ว่านี้ก็แล้วต่อไป อะไร
ระบุ หน้าของเนื้อหา
อะไรระบุหน้า อะไรเนี่ย
สารบัญ
สารบัญระบุ
ระบุหน้า
หน้าของ
หน้าของเนื้อหา
อืมสมมติว่าเราอยากจะรู้จักว่าเออเรื่องคำอาราธนานี้อยู่หน้าไหนเราก็เปิดมาดูที่
สารบัญ
โอเคโอเคไป
เนื้อหา
เนื้อหาในส่วนของเนื้อหาประกอบด้วย
เนื้อหาไม่ได้ระบุ
เฮ้ย
บทนำ
อ๋อนี่ไม่มีบทนำไม่เป็นไรไม่ได้ระบุบทนำก็เข้าสู่
อะไรเนี่ย
เข้าสู่เนื้อเรื่องเลยบทที่เท่าไหร่เนี่ย
จะทำอะไรอ่ะ
หนึ่ง
บทที่หนึ่งอะไรเนี่ย
ภาษาอังกฤษแนะนำตัวภาษาอังกฤษ
อืม อืมไป
เนื้อหาที่สอง
บทที่สอง
บทที่สอง สถาน ศาสนพิธี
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 อ่าต่อไปอะไรอีก มีอะไรอีก ทำอะไรมาบ้างเนี่ยนี่คือ
คำบูชาพระรัตนตรัย
อ๋อไป อะไรอีก
บทสวดพระธรรมคุณ
เออพระธรรมคุณพระสังฆคุณนี่อะไร
บทอาราธนาต่างๆ
บทอาราธนาต่างๆอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตร
คำกรวดน้ำย่อ
คำกรวดน้ำอะไรนะ
คำถวายสังฆทาน
สังฆทานโอเคและนี่อะไร
สรุป
อ๋อสรุปสรุปเนื้อหาเออให้กระชับโอเค
เนื้อหา
และนี่คือ
อ้างอิง
อ้างอิงอ้างอิงนี่คือบอกอะไร
บท ระบุที่มาของเนื้อหา
อ๋อระบุที่มาของเนื้อหาว่าไปเอามาจากไหนวันที่เท่าไหร่เอามาจากเว็บไซต์อะไรหนังสือ อ่าเว็บไซต์ผู้แต่ง ผู้แต่งปี ที่เขาแต่งไว้ที่เขาทำไว้แล้วก็เรื่องแล้วก็ วันที่ไปสืบค้นสืบค้นจากเว็บไซต์อะไร และนี่อะไรเนี่ย
ภาคผนวก
ภาคผนวกต่อไป มีอะไรบ้างเนี่ยเอามาเนี่ย
รูปภาพ ที่เกี่ยวกับ รายงาน
รูปภาพต่างๆเกี่ยวกับการทำรายงานนี้นะโอเคอ้าวแล้วนี่คือ
ปกหลัง
ปกหลังโอเคครับมาส่งมา จะตรวจให้ เรียบร้อย
อยากเห็นผลงานตัวเองมาก ทำดูละ
ทุเรียนผู้กินทุเรียน
ปฏิปฏิปาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาสายะปริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยะวินาสายะปริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโลคะวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง
อารัธนาธรรม อารัธนาธรรม
ธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอธิวรังปยาจทาสันติ
อสัตตา
อสัตตา
วาชะ
ปรชัคคชาติกาเทเสสุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
อารัธนา สิง มายัง
มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ